มื้อนี้นะคะ แว่นอยากกินแจ่วน้ำพริกหนุ่มปลาร้าจิ้มกินกับข้าวเหนียวแบบที่เคยกินอยู่ที่บ้านน่ะแต่ว่าไม่ได้แช่ข้าวเหนียวเลย เพื่อความรวดเร็วเราก็จะนำข้าวเหนียวมาหุง และนี่ก็เป็นพริกที่ซื้อมาก็จะมีพริกสีฟ้า สีแดงสีเหลืองแล้วก็พริกหนุ่ม แล้วก็จะมาทำการก่อถ่าน วันนี้จะย่างใส่ถ่านมันจะได้แบบหอมๆจริง ๆ จะอบเอาก็ได้ แต่ว่ารู้สึกว่ามันแบบไม่หอมอะวิธีก่อไฟของเราก็ไม่ได้ยุ่งยากอีกต่อไปเพราะ เอฟ ซี บอกมาให้เอาไปย่างในเตาแก๊สก่อนแล้วก็เอามาใส่ในนี้ทำแบบนี้ใช่ไหมอ่ะพริกมันก็ไม่ได้ใช้เวลาย่างนานหรอกนะย่างแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว แต่ว่ามันเยอะไงก็เลยนานนิดนึงกว่าจะได้กินก็ดึกเออนานนิดนึงกว่าจะได้กินก็ดึกมันคือยังไงอ๋อเพราะว่าเราต้องมาทำการปอกพริกด้วยแล้วก็จะย่างหัวหอมกับกระเทียมใส่ด้วยเพื่อให้มันหอมเนาะตอนนี้พริกมันก็มีความไหม้แล้วก็ได้กลิ่นหอมของพริกออกมาแล้วแหละจริงๆก็ว่าจะเอากระเทียมหัวหอมไปย่างด้วยนะแต่ทีเนี้ยใจร้อนเตามันแบบไม่ว่างสักทีก็เลยจะแกะแล้วก็นำไปคั่วเอาจะเออแบบว่าไวกว่า
แต่ดีที่วันนี้แฟนไม่ได้สอนหนังสือก็เลยมาช่วยทำ
แฟนเป็นคนที่แพ้ปลาร้าแต่ว่าเวลากินปลาร้าแว่นก็จะแบบกินด้วยนิดหน่อยแล้วก็คันแล้วก็แพ้แล้วก็ไปกินยาแก้แพ้แต่ก็อยากกินกับเขาอ่ะตอนนี้ก็ปอกกระเทียมหัวหอมเสร็จแล้วแล้วแว่นก็จะนำมาคั่วใส่พริกขี้หนูเพื่อเพิ่มความเผ็ดนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเผ็ดพริกพวกนี้มันก็เผ็ดอยู่แล้วจริงๆไม่ต้องเพิ่มก็ได้แต่แว่นนะไม่รู้ว่าเผ็ดพริกใหญ่ๆอะมันเผ็ดไงตอนแรกอะเราก็เปิดแบบใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆเจียวไปให้มันมีความหอมไม่ให้มันไหม้อะเนี่ยเสร็จแล้วก็จะมาทำการลอกเอาเนื้อข้างนอกมันออกตรงไม่ไหม้เนี่ยตอนทำก็ใส่ถุงมือด้วยเดี๋ยวแสบนี่ค่ะลอกออกมาก็จะสวยงามแบบนี้เลย ส่วนคั่วกระเทียมของเรามันคั่วไม่สุกนะคะเราก็นำไปทุบทุบแล้วก็มาคั่วใหม่เพราะว่าเมื่อกี้ตอนมันใหญ่เกินไปอ่ะเมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วก็จะนำมาตำก็จะใส่ทุกอย่างแบบรวมเข้าไปพร้อมกันเลยทีเดียวแล้วแว่นก็จะใส่ชูนัวลงไปแล้วแว่นก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยน้ำปลาร้าชอวันดีเหมือนเดิมค่ะใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าแว่นใส่เกลือลงไปด้วยประมาณนี้พอค่ะเดี๋ยวถ้าไม่พอค่อยมาเพิ่มทีหลังได้นี่จ้าตำกันเลยมันก็จะมีความหอมของพริกกระเทียมออกมาแล้วก็มีความหอมปลาร้าออกมาด้วยเป็นตาแซ่บมากๆเลยค่ะบางคนเขาก็ตำใส่มะนาวใส่น้ำตาลปี๊บไปด้วยนะคะแต่บอกเลยว่าแว่นไม่ชอบแว่นก็เลยไม่ใส่อีกอย่างเราชินกับการกินแบบนี้ด้วยแหละนี่นะก็ไม่ได้มีสูตรลงสูตรลับอะไรหรอกใส่ใส่แล้วก็เติมเติมชิมชิมไปด้วยเสร็จแล้วก็แค่ตักออกมาใส่ถ้วยข้าวเหนียวของเราก็สุกพอดีเลยข้าวเหนียวร้อนๆแล้วข้าวเหนียวก็จะมีความนุ่มด้วยนะไม่แข็งอือหือทุกคนจริงๆอันเนี้ยเป็นของโปรดเลยนะกินกับผักลวกแต่ว่าแซ่บมากแว่นนะโตมากับน้ำพริกผักลวกเนี่ยแหละถ้าอยู่ที่บ้านนอกนะต้องมีน้ำพริกอันนี้ทุกแบบทุกมื้อเลยถ้าไม่มีมันก็เหมือนแบบขาดอะไรไปสักอย่างอะมาค่ะทุกคนมากินด้วยกันกินดึกกินดื่นขนาดนี้ก็ยังไม่อ้วนอีกส่วนแฟนก็ไม่ได้กินด้วยนะคะเขาไม่กินข้าวเย็นแต่วันนี้ข้าวก็ร้อนอยู่นะ